ท่านวันนี้เราจะมาสอนวิธีล้างมือที่ถูกต้องเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 ที่มีอันตรายถึงตายได้อะย่ำเท้าจ้ารู้ไหมล้างมือถูกวิธีมันดียงังไงมันจะทำให้เราห่างไกลาจากหลายโรคอาการไข้จะไม่ได้ไปต่ออาการเจ็บคออ่อนเพลียจะหายไปอาการไอปวดเมื่อยบอกลาขาดหายใจลำบากเหนื่อยหอบจะไม่มาเกี่ยวข้องท้องจะไม่จู๊ดจูจูด,จด แรกล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลแล้วเอามือถูการอัดไปเลยจ้าถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูฝาถูถูถูข้ที่สองใช้ฝ่ามือถูลหลังมือแล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วสลับกันสองข้างอ้าวปฏิบัติถูถูถูเราต้องถูงถูถูซ้ายถูถูถู้าถูถูถู ท่าที่สามใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วเห็นไหมไม่ยากถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูข้ที่สี่ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือทั้งสองข้างสลับซ้ายขวาอ่ะไปถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูข้ที่ห้า ใช้ฝ่ามือถูหัวแม่มือโดยรอบทั้งสองข้างนะจ๊ะนะจ๊ะถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถูข้อที่หกใช้ปลายนิ้วถูฝ่ามือทั้งสองข้างแสบแสบขันคันแต่ก็มันดีนะถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้าย เป็นท่าสุดท้ายกำมือถูรอบข้อมือทั้งสองข้างเหมือนปิดกันเร่งเต้นเงียบไปเลยจ้าปิดปิดปิดแล้วกันซ้ายขวาปิดปเมื่อรู้ทีที่ถูกต้องกันแล้วเรามาล้างมือไปพร้อมๆกันเลยจ้า อย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะจ๊ะ